วันนี้ผมหยิบยกมิกเซอร์ยอดนิยมครับแบรนด์ YAMAHA รุ่น MG12XU มาฝากท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเทพครับ วันนี้พบกันในช่วง sounddd How to ครับ แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ฉบับคู่มือภาษาไทย ง่ายๆ สไตล์ของผมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันครับ
ผมพาทุกท่านมาอยู่ด้านหน้ามิกเซอร์อนาล็อกนะครับของ YAMAHA นะครับ MG 12XU นะฮะเป็นอนาล็อกมิกเซอร์ขนาด 12 Channel ครับท่านผู้ชม เรามาทำความรู้จักนะครับลักษณะการทำงานของมิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์รุ่นเล็กๆนะครับจนถึง Channel เยอะๆนะครับขนาดที่ทำงานกับคอนเสิร์ตนะครับก็จะมีลักษณะการทำงาน 3 ส่วนหลักๆครับ ส่วนที่1นะครับภาค Input นะครับก็จะมีแจ็ครองรับที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ภาคปรับแต่งเสียงนะครับที่อยู่ตรงนี้ ส่วนที่ 3 ภาค Output นะครับที่ต่อไปหาเครื่องขยายเสียงหากเราจะใช้ไมโครโฟนนะครับเราจะเริ่มต้นอย่างไร YAMAHA MG12XU นะครับสังเกต Channel ที่ 1 Channel ที่ 2 Channel ที่ 3 Channel ที่ 4 มันจะเป็นแจ็คชนิดพิเศษที่เรียกว่า Combo Jack นะครับ Combo Jack เนี่ยนะครับสามารถที่จะเสียบได้ทั้ง XLR แล้วก็ TS Phone นะครับผมมีตัวอย่างอย่างแบบนี้เขาเรียกว่า XLR นะครับตัวผู้ ส่วนแจ็คแบบนี้เป็นแจ็ค TS Phone ครับผมสามารถที่เสียบได้นะครับใน Channel ที่ 1 2 3 4 เสียบได้ 2 แจ็คนะครับทีนี้เราก็ต้องเลือกนะครับว่าจะใช้แจ็คแบบไหนเสียบเข้ามานะครับในกรณีที่เป็นไมโครโฟนผมแนะนำให้เสียบแจ็คที่เป็นแจ็ค XLR ตัวผู้แบบนี้นะครับเพื่อจะได้รับสัญญาณที่แรงแล้วก็อิ่มแล้วก็ชัดเจนนะครับลืมแนะนำไปนะครับในคลิปนี้ผมก็จะใช้ไมโครโฟนเสียบ Input เข้านะครับ Channel ที่ 1 แล้วผมก็จะบรรยายนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับฟังคุณภาพเสียง YAMAHA MG12XU ไปพร้อมๆกันเลยนะครับทีนี้เรามาดูแบบละเอียดเลยนะครับว่าปุ่มต่างๆมีหน้าที่อะไรบ้างใน1 Channel นะครับโดยคลิปวันนี้ผมจะแนะนำการใช้งานใน1 Channel นี้ให้ทุกท่านเข้าใจนะครับเพราะว่า Channel ที่เหลือ2จนถึง 12 หลักการทำงานเหมือนกันเอามาเริ่มกันเลยนะครับเราเสียบ Input ไมค์เข้ามาปุ๊บเสียงทุกท่านนะครับก็จะวิ่งไหลมาตามสายสัญญาณตรงนี้ครับเข้ามาที่แจ็คตรงนี้นะครับเสียงทุกท่านกำลังวิ่งลงมานะครับจากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บออกไปหาภาค Output ต่อไปหาเครื่องขยายเสียงนะครับเมื่อเราเสียบแจ็คไมค์แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องดูนะครับใน1 Channel มีอะไรบ้างเขาจะมีปุ่มนี้ฮะทุกท่าน Pad 26 dB Pad 26 dB ทำหน้าที่อะไรเราใช้ไมโครโฟนเราต้องกดไหมในกรณีที่ทุกท่านใช้ไมโครโฟนนะครับเราไม่ต้องกดปุ่ม Pad 26 dB นะฮะเนื่องจากหากเรากดเนี่ยมันก็จะไปลดทอนสัญญาณลงถึง 26 dB นั่นหมายถึงว่าเสียงของเราจะเบามากตอนนี้ผมปรับความดังเสียงระดับนี้ทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนพอดีนะครับไม่เบาไม่ดังสังเกตนะครับสัญญาณที่ขึ้นมาก็จะอยู่ระดับที่0นะครับหรือขึ้นบวก 3 dB บ้างนะครับก็อยู่ในระดับที่มาตรฐานนะครับหากเรากดปุ่มนี้ลงไปปึ๊บ สังเกตว่า VU ตรงนี้ ขึ้นนิดเดียวเอง เพราะว่าสัญญาณถูกลดทอนลงไปอย่างมากนั่นเองนะครับ ฉะนั้นหากเราใช้ไมโครโฟนเราไม่ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้จะใช้งานก็ต่อเมื่อ Input ที่เข้ามามีความแรงมาก เช่น เครื่องดนตรี หรือเครื่องกำเนิดเสียงต่างๆนะครับที่ Input เข้ามาแล้วมีความแรง สุ่มเสี่ยงที่เกิดเสียงที่แตกพร่าเนี่ยเขาก็จะกดปุ่มนี้เพื่อลดทอนสัญญาณลงมานั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของปุ่ม Pad 26 dB ครับ ข้างๆกันนะครับมีปุ่ม HPF 80 Hz ปุ่มนี้นะครับย่อมาจาก High Pass Filter ในกรณีนะครับงานพูดงานบรรยายไม่ต้องการเสียงทุ้ม เสียงหล่อ เสียงลมปากพุบพับพุบพับบางทีเราฟังเยอะๆเนี่ยก็จะเกิดความรำคาญได้ครับเสียงไม่ชัด เราก็จะกดปุ่มนี้นะฮะแต่ในกรณีที่เราเปิดเพลงนะครับ สมมติว่าเรามา Input Channel ที่ 3 ที่ 4 เราอาจจะไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม High Pass Filter หรือว่า Low Cut เพราะว่าถ้ากดไปเสียงเพลงนะครับ เสียงเครื่องดนตรีเหล่านั้นก็จะถูกคัด ความถี่นะครับที่เป็นด้านเสียงความถี่ต่ำๆออกไปด้วย ฉะนั้นเนี่ยปุ่ม High Pass Filter ตรงนี้นะครับ จึงเหมาะสำหรับกดเมื่อใช้งานพูดหรืองานบรรยายหรืองานร้องนั่นเองครับ ต่อไปครับปุ่ม gain นะครับทำไมผมต้องปรับไว้อยู่ตรงนี้ทำไมไม่ปรับเบากว่านี้หรือมากกว่านี้ ปุ่ม gain นะครับทำหน้าที่ปรับความไว Input ซึ่งมีความสำคัญมากๆ กับระบบเสียงทั้งหมด หากเราปรับ gain ไม่ได้ จะมีผลเสียงอาจจะเบา หรือจะดังจนแตกพร่านะครับ ก็จะอยู่กับปุ่ม gain ตรงนี้ ผมปรับมาระดับนี้ครับผมเช็คสัญญาณเสียงมันพอดีนะครับ ทุกท่านจะได้ยินเสียงที่ชัดเจน ไม่เบาหรือแตกพร่า เราจะเช็คได้ยังไงนะครับ ดูอะไรเป็นส่วนประกอบนะครับ 1. หมุนขึ้นมา 2. กดปุ่ม PFL นะครับ PFL ย่อมาจาก Pre Fader Listen นะครับ ก็คือการรับฟังก่อน fader นั่นเองนะครับแล้วกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นมาที่ตรงนี้ one two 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 เห็นไหมฮะผมปรับ gain ไว้นะครับ ความดังของผมเนี่ยจะขึ้นนะครับที่เลข0แล้วก็ถึงบวก 3 อันนี้แสดงว่าเป็นความดังปกติ หากผมปรับ gain นะครับ หมุนไปด้านขวาอีกเช็ค one two เห็นไหมฮะมันขึ้น peak เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับ ให้เกิดเสียงที่แตกพร่า โดยเฉพาะเมื่อเราต้องนำนะครับสัญญาณใน mix นี้ออกไปบันทึก มันก็จะได้ยินเสียงที่แตกพร่า ตรงกันข้าม หากผมปรับเบาๆ แบบนี้ทุกท่านก็จะได้ยินเสียงที่เบานะครับ เสียงขาดน้ำหนักนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน หรือเครื่องดนตรีที่ input เข้ามา เราต้องปรับ gain ตรงนี้ให้ได้ เพื่อเสียงที่ชัดเจนไม่แตกพร่า โดยดูไฟที่แสดงสถานะตรงนี้นะครับ ให้อยู่ที่เลข 0 หรือบวก 3 นิดหน่อยได้นะครับ ต่อไปครับปุ่ม com ปุ่ม com อันนี้นะครับย่อมาจาก compressor คอมเพรสเซอร์นะครับทำหน้าที่ compress เสียงให้อยู่ในระดับที่เราต้องการเพื่อลดความแตกพร่าที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราจะปรับ compress ในกรณีไหนบ้าง เช่นนะครับเมื่อมีเครื่องดนตรี input เข้ามาที่มีความแรง เช่น กระเดื่องกลองนะครับ snare นักร้องแนวร็อกนะครับ hardcore ร้องว้ากเป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะใช้พลังเสียงที่แรงมากๆ ฉะนั้นเนี่ยต้องปรับคอมเพรสเซอร์ตรงนี้ช่วย ต่อไปครับ ปุ่มสีเขียวๆนะครับ3ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้เนี่ยนะครับก็คือการปรับโทนเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่ง YAMAHA MG12XU ให้มา 3 โทนนะครับ โทนเสียงทุ้ม เสียงกลาง เสียงแหลม หากหมุนไปด้านขวานะครับ ก็จะเพิ่ม หากหมุนมาด้านซ้าย เสียงจะลดลงนะครับ โดยเสียงทุ้มเนี่ยนะครับก็จะทำงานอยู่ที่ 100 เฮิรตซ์ 1 2 2 2 2 2 สวัสดีครับ ทุกท่านก็จะได้ยินเสียงทุ้มๆขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือหมุนไปด้านขวา หากหมุนไปด้านซ้ายนะครับ เสียงทุ้มๆก็ลดลงนะครับ เสียงกลางจะทำงานอยู่ที่ 2.5K หมุนไปด้านขวานะครับ เสียงกลางก็จะโด่งขึ้น หมุนมาด้านซ้ายเสียงกลางก็ลดลง เช่นกันครับเสียงแหลมทำงานอยู่ที่ 10K นะครับ หมุนไปด้านขวาเสียงแหลมซิบๆนะครับก็จะขึ้น หมุนมาด้านซ้ายนะครับก็คือการลดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ปรับให้พอดีให้เข้ากับแนวเสียงของนักร้องพิธีกรนะครับ หรือเครื่องดนตรีที่ input เข้ามา ไม่มีสูตรตายตัวครับ ต่อไปครับ YAMAHA MG 12XU นะครับ ก็จะมีปุ่มนี้ครับ เขียนว่า AUX1 นะครับ ย่อมาจาก aux นั่นเอง aux 1 aux นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ เรามาทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งครับ aux ทำหน้าที่ส่งสัญญาณออกไปหาเครื่องบันทึกเสียงก็ได้ หรือจะไปหาชุดเครื่องขยายก็ได้ ไปหาลำโพงที่มีแอมในตัวก็ได้นะครับ เพื่อทำเป็นมอนิเตอร์ให้นักร้อง ให้พิธีกร ให้นักดนตรีได้ยินเสียงที่เขาต้องการนะครับ นี่คือความหมายของ aux โดยหลักการทำงาน หากเราจะปล่อย aux channel ที่1นะครับ สมมุติว่าผมเป็นนักร้อง ผมอยากได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ผมก็จะหมุน aux ขึ้นมานะครับ หมุน aux ขึ้นมาแบบนี้ check one โดย master ของเขานะฮะอยู่ที่ตรงนี้ด้านขวามือ จะเขียนว่า AUX 1 เช่นเดียวกันนะครับ หากผมปิด master นะครับ aux ก็จะไม่ออกนะครับ อันนี้ master ก็ต้องหมุนขึ้นเช่นเดียวกัน โดยทั้ง 2 ปุ่มนี้นะครับถึงจะเปิดขึ้นจนสุดก็จะไม่ออกไปหาลำโพงนะครับที่ผมต่อไว้ หากยังไม่ได้ต่อใช้งาน AUX 1 ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นว่าแจ็คนะครับจะเห็นว่า AUX 1 นะครับ เราต้องต่อแจ็คตรงนี้ไปหาเครื่องขยายหรือว่าลำโพงมอนิเตอร์ของเรานะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของ aux ทีนี้ aux เนี่ยของ YAMAHA นะครับเขาก็จะมีคำว่าปุ่มตรงนี้เขียนว่า pre pre ในกรณีที่เราต้องการที่จะลดหรือเพิ่มความดังตรงนี้ไม่ผ่าน fader ตรงนี้ เราก็จะกดลงไป พอกดลงไปปุ๊บเราสามารถที่ลดหรือเพิ่มความดังตรงนี้ได้เลยนะครับหากเราไม่กดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ fader ตรงนี้นะครับสรุปง่ายๆนะครับ aux pre เนี่ยนะครับก็คือสามารถที่ลดเพิ่มความดังที่ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ fader ตรงนี้หากเราไม่กดนะครับความดังจะขึ้นอยู่กับ fader ตรงนี้ด้วยนะครับต่อไปครับ aux 2ก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกันฮะสามารถที่ส่งออกไปหาเครื่องบันทึกเสียงนะครับไปทำมอนิเตอร์หรือส่งไปต่อเอฟเฟกต์ภายนอกก็ได้ในกรณีที่ไม่พอใจเอฟเฟกต์ที่อยู่ภายในแต่ aux 2นะครับของ Yamaha MG12XU เขายังทำหน้าที่เป็นปุ่มควบคุมความดังของเอฟเฟกต์สามารถที่ปรับควบคุมความดังเอฟเฟกต์ในแต่ละ Channel ได้ด้วยเนื่องจากว่ารุ่นนี้ Built-in Effect มาด้วยนั่นเองนะครับถึง 24 โปรแกรมเสียงให้เราเลือกใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับหากเราจะปรับเอฟเฟกต์ให้ Channel ที่ 1 1 หมุนตัวนี้ขึ้น 2 เลื่อน slide volume ตรงนี้ขึ้น 3 กดปุ่มสีแดง 4 กด on ตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองให้ไฟติดแบบนี้ 5 มาหมุนนะครับพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับก็คือความกว้างความแคบของเอฟเฟกต์ หากหมุนไปด้านขวาเอฟเฟกต์ก็จะออกฉ่ำออกยาวนะครับ ออกกว้างนั่นเองนะครับหากหมุนไปด้านซ้ายเอฟเฟกต์จะออกห้วนๆนะลองดูนะครับ เช็ค one one two two ถ้าหมุนไปด้านขวา one two check check one two นะฮะ โดยเราสามารถที่เลือกโปรแกรมนะครับได้ที่ปุ่มสีดำๆตรงนี้นะครับว่าเราจะเลือกใช้งานโปรแกรมอะไรนะครับให้เหมาะกับเสียงเพลงหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีนะครับก็กดได้นะครับที่ตำแหน่งนี้นะครับถ้าจะเอาเลขอะไรนะฮะแล้วก็กดลงชึบกดลงแบบนี้นะครับก็คือการเลือกโปรแกรมนั้นเรียบร้อยนะครับนี่คือหลักการใช้งานเอฟเฟกต์นั่นเองครับถัดลงมาครับปุ่ม pan ครับหากหมุนไปด้านซ้ายนะครับเสียงก็จะออกไปนะครับตำแหน่งลำโพงซ้ายหากหมุนไปด้านขวานะครับเสียงนั้นๆก็จะออกไปที่ตำแหน่งลำโพงด้านขวานะครับหากไว้ตรงกลางเสียงก็จะออกซ้ายและขวาเท่าๆกันครับปุ่มถัดมานะครับปุ่ม on ในกรณีที่เราจะใช้งานทุกๆ Channel เราต้องกดปุ่ม on ด้วยถ้าไม่กดปุ่ม on เสียงจะไม่ออกนะครับเสียงจะไม่ทำงานนะครับใน Channel นั้นนะครับถัดลงมาครับปุ่มสีเทาๆครับ1กับ2 1กับ2ตรงนี้นะครับก็คือปุ่มนะครับสำหรับ on group 1กับ2นะฮะอยู่ตรงนี้โดย Master ของ group นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับการใช้งานกรุ๊ปครับมีอยู่2ลักษณะด้วยกัน 1. ควบคุมความดังเสียงสมมุติว่าผมเป็นนักร้องคนที่1นะครับแล้วมีนักร้องคนที่2คนที่3คนที่4เขาไม่ต้องการที่จะลดหรือเพิ่มนะครับแต่ละ channel ตรงนี้แต่เขาต้องการที่จะลดหรือเพิ่มความดังที่เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับเขาก็จะเร่งตัวนี้ขึ้นมาโดยหลักการทำงานนะครับก็กดคำว่ากรุ๊ปลงไปด้วยนี่ นะครับ เมื่อใดก็แล้วแต่นะครับผมลดหรือผมเพิ่มกรุ๊ปตรงนี้นะครับความดัง channel 1 2 3 4 ที่กดคำว่า 1 2กรุ๊ป1 2เนี่ยก็จะมีผลนะครับอันนี้ก็คือหลักการใช้งานแบบที่1นะครับ แบบที่ 2 เราสามารถที่จะต่อ Output ออกไปนะครับ ที่เขียนว่ากรุ๊ป1 2 ตรงนี้ไปหาชุดขยายเสียงนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมพูด ผมใช้ Master Output เนี่ยนะครับเป็นเวทีหลัก เป็นเวทีใหญ่กรุ๊ป1กรุ๊ป2สามารถที่ต่อไปหาลำโพงนะครับ ชุดห้องครัวหรือชุดห้องน้ำนะครับ ก็ต่อไปหาลำโพง ไปหาเครื่องขยายชุดนั้นๆนะครับ แยกชุดแยกโซนออกไปก็ได้นะครับ นี่คือนะครับหลักการทำงานของกรุ๊ปนั่นเองนะครับ ปุ่มถัดมาครับปุ่มสีแดงๆ ST นะครับ ปุ่ม ST ย่อมาจาก Stereo ในกรณีที่เราจะใช้งานนะครับ Channel ไหนก็แล้วแต่เราต้องกดปุ่ม ST ลงด้วยนะครับ หากเราไม่กดปุ่มนี้เสียงก็จะไม่ส่งนะครับออกไปหา Master Output ของเรานะครับถัดลงมาล่างสุดครับปุ่ม PFL นะครับหรือว่า Pre-Fader Written นะครับก็คือปุ่มสำหรับเช็คสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับโดยเรากดปุ่มนี้ปุ๊บเราก็ใช้หูฟังของเราเสียบที่ช่องนี้ แล้วก็เช็คสัญญาณที่หูฟังว่าเฮ้ยเสียงไมค์ของเรามันพอดีหรือยังเสียงเครื่องดนตรีตัวนี้พอดีหรือยังนะครับโดยปรับ gain ตรงนี้ให้มันพอดีนะครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับ นี่คือหลักการทำงานของปุ่ม PFL ครับอันนี้ก็คือหลักการทำงานทั้งหมดนะครับของ Channel ที่1นะครับ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับช่องที่เป็นเลขทับกันนะครับ ช่องตัวนี้นะครับหมายถึงว่าเป็นช่อง Stereo Input ครับท่านผู้ชม โดยเริ่มจากช่องที่ 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ สังเกตแจ็คเขาเนี่ยนะก็จะเป็น LR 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 ซ้ายขวาซ้ายขวา เหมาะกับอะไรบ้าง เช่น เครื่องกำเนิดเสียงที่เป็นแบบสเตอริโอ เครื่อง CD นะครับ MP3 player คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือจะเป็นคีย์บอร์ดอิเล็กโทนนะครับ สามารถที่ Input เข้ามาได้นะครับที่ช่องสเตอริโอแบบนี้นะครับ เมื่อเราทราบภาค Input เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาชมภาค Output กันบ้าง ก็จะมี Master Volume นะครับ สีแดงๆนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะควบคุม control คุณภาพเสียงทั้งหมดนะครับ หากผมลดลงนะครับ เสียงทั้งหมดก็จะเบานะครับ หากผมเพิ่มขึ้นเสียงทั้งหมดก็จะดังขึ้นนะครับ ผมก็จะปรับนะครับไว้ที่เลข0นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับที่เป็นค่ามาตรฐาน โดยแจ็ค stereo output เนี่ยนะครับก็จะเป็นแจ็คตำแหน่งนี้นะฮะ ต่อไปหาเครื่องขยายเสียงหลักนะครับ ไปหา Equalizer ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปหาเครื่องขยายเสียงนะครับ โดยแจ็คของเขาเนี่ยจะมีทั้ง XLR ตัวเมียแบบนี้ แล้วก็เป็นแจ็ค phone แบบนี้นะครับ โดยแจ็คที่เป็นแบบ XLR แบบนี้จะให้ความดังนะครับ บวกเพิ่มอีก 4 dB นะครับ ก็จะมีความแรงมากขึ้นนะครับ หากต่อแจ็คที่เป็นแบบนี้นะครับ ความดังก็จะลดหลั่นลงมานะครับ ต่อไปครับแจ็คที่เป็นภาค output นะครับมีอะไรอีกนะครับ ก็จะมี monitor out นะครับ ในกรณีที่อยากจะต่อไปหาชุดลำโพงที่เป็นมอนิเตอร์สำหรับ control เสียงนะครับในห้องควบคุมนะครับในห้องบันทึกเสียงก็ได้นะครับ ก็ต่อสัญญาณตรงนี้นะครับ ออกไปซ้ายขวานะครับ ไปหาลำโพงซ้ายและขวานะครับ โดยควบคุมความดังที่ตำแหน่งนี้นะครับ เขียนว่า monitor level นะครับ ช่องต่อไปครับ เขียนว่า foot switch FX on off นะครับ เราสามารถซื้อ optional เพิ่มนะครับ เป็นเอฟเฟกทางเท้านั่นเองนะครับ ก็สามารถที่ซื้ออุปกรณ์เสริม มา Input เข้านะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกในการทำงานของนักดนตรีนั่นเองนะครับสำหรับช่องนี้นะครับที่เขียนว่า phone ก็คือสำหรับหูฟังนั่นเองนะครับ โดยความดังของ volume นะครับก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปที่เราต้องเรียนรู้นะครับก็คือฟังก์ชัน power phantom บวก 48 โวลต์นะครับในกรณีที่ทุกท่านใช้ไมโครโฟนที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เช่น ไมค์ในห้องบันทึกเสียงนะครับ หรือไมค์จ่อ hi-hat กลองนะครับจ่อ overhead กลอง และไมค์อื่นๆที่เป็นคอนเดนเซอร์นะครับเขาต้องการไฟเลี้ยงเนี่ยเราต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ หากเสียบไมค์เหล่านี้แล้วยังไม่ได้กดตัวนี้นะครับ เสียงก็จะไม่ออกนะฮะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ต้องถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับการนำไปบันทึกเสียงนะครับ ก็คือ Yamaha MG12XU เนี่ยดีไซน์ให้มีช่องที่เป็น USB นะครับหรือเขาเรียกว่า Audio Interface เนี่ยนะครับสามารถที่จะบันทึกนะครับเข้าไปสู่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็บันทึกเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดเสียงร้องนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มา Input เข้ามิกเซอร์เราสามารถที่ส่งสัญญาณเสียงออกไป แล้วก็บันทึกเสียงนะครับได้ไฟล์ความละเอียดนะครับสูงถึง 24 บิตทับ 192 kHz เลยทีเดียวครับ
ช่อง USB นะครับของ Yamaha MG12XU นอกจากเราจะใช้ในการบันทึกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ playback นะครับในกรณีที่เราจะเปิดเพลงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับโดย Volume Fader อยู่ที่ตำแหน่งช่อง 11 12 ตรงนี้นะครับ
นี่ก็คือคู่มือภาษาไทยครับสำหรับ Yamaha MG12XU ครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมครับ อยากจะสอบถามครับ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปครับ ผมและทีมงานยินดีตอบทุกคำถามนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการ how to แนะนำวิธีการใช้งาน Product อะไรนั้นนะครับ ติดตามได้ที่นี่ sounddd.shop ครับ หากชมแล้วถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่ผมอัพคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ